มาแล้วจ้าไข่เจียวหมูสับ กำลังจะสุกแล้วค่ะ เครื่องปรุงก็หมูสับ รสดีชูรสนะคะ ซอสฝาเขียวค่ะ หอมซอย หอมแดง หอมสดค่ะ ตีเข้ากันแล้วกระทะร้อนๆ เมื่อใส่น้ำมันกระทะร้อนเราก็เอาลงมาทอดค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างทอดอยู่นะคะเพื่อนๆ ได้กลิ่นไหมคะ หอมฉุยเลยค่ะ ประโยชน์ด้วยนะคะ ไข่เจียวหมูสับค่ะ ทานกับข้าวสวยก็ได้ ข้าวเหนียวก็ได้นะคะ พลิกก่อนนะคะ เดี๋ยวเขาจะไหม้ค่ะ กลิ่นหอมชวน รับประทานไหมคะ เปรี้ยวนี่ค่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะสุกแล้วนะ เตรียมพร้อมแล้วค่ะที่จะสุก พร้อมที่จะเอาใส่จานแล้วนะคะเพื่อนๆ รออีกนิด รออีกหน่อยค่ะ เขาจะสุก ค่ะ ใจเย็นๆค่ะ เขาจะได้สุก ทั่วถึงนะคะ เพราะว่าใส่หมูเยอะมากค่ะ